สวัสดีครับ วันนี้เราก็มี โคมัสสุนะครับ Pw ร้อย รุ่นสามนะครับคันนี้ คันนี้สภาพค่อนข้างสวยเดิมเลยนะครับ สภาพสวยมากครับผม รถพร้อมใช้งานมากเลยนะครับคันนี้ นี่นะครับ ระบบการทำงานนะครับ เรามาดูระบบการทำงานของรถนะครับ ทำงานคล่องตัวมากเลยนะครับ รถไวนะครับ รถคันนี้ไวมากครับผม เออ คันนี้มีแอร์ครบนะครับ แอร์เย็นเลยนะครับ ภายในสวยนะครับ สวยเดิมเลยครับคันนี้ อุปกรณ์ภายในรถใช้ได้หมดเลยนะครับ คันนี้ใครได้ไปใช้งานไม่ผิดหวังครับผม นะครับ นี่นะครับ ถ้าใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อครับผมได้เลยนะครับ เบอร์โทรผมก็ ศูนย์เก้าสี่ นะครับ ห้าเจ็ดสอง ห้าสี่สามห้า นะครับ ใครได้คันนี้ไปใช้ไม่ผิดหวังครับผม